ยังอีกนะบ้านเนี่ยแม่ เอาไปแกล้งน้องอะน้องนอนอยู่น่ะ อีหลานอนอยู่น่ะเห็นไหมน่ะ <laughs> อากาศเย็นพี่น้องสองมื้อละเย็น เสือเสือกระตัวใหญ่ เอาไหมคะเอาไหมคะโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> มือเย็นจ่อยๆมือเย็นจ่อยๆเอาขวดขวดขวด เอาขวดขวดขวดมุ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 ด เอา เอา หายไปไหนล่ะ อันแขวพี่น้อง ตาตีอยู่นะนอน ตาอีกดจะงองกดจะงอง เอาเอาพี่ถุงเงินทำอะไรเนี่ยแกล้งน้อง อ่ะอ่ะอ่ะพี่ถุงเงินมาจ้าเอหน่อยเร็ว จ้าเอ จ้าเอเลยจ้าเอน้อยๆเลยเอ้ แกล้งกันเป็นเปลี่ยน จ้าเอจ้าเอพี่ถุงเงินอย่ามาแกล้งหนูจะนอน หนูจะนอนนะพี่ถุงเงินจะตีดิพี่น้อง ยังกันอีกนี่ สู้ คันแขว คันแขวคันคางคันแขวคันคาง ไปแกล้งน้อง นั่นนั่นนั่น นั่น อย่าแกล้งกันรักกันสิ ว้ายเก่งเถอะล่ะ เพื่อน อย่านะพี่ถุงเงินมาแกล้งหนูตลอดเลย อุ้ยไหนล่ะก็สีดำเป็นน้ำกล่อง เอ้าทำไมอ่ะ เอา ไม่ให้แกล้งน้องไม่ให้แกล้ง น้องไม่ให้แกล้งยากนะถุงเงิน อ่ะเอาปุ๊กปุ๊กบอก ไม่ได้แกล้งเหรอ หนูไม่ได้แกล้งน้อง น้องกับ น้องก็เก่งเก่งน้องนี่ก็บ่ธรรมดาแน่นี่น่ะอืม อืม รักกันรักกันบอกพี่ถุงเงินสิ คันแกะไหนแม่ดูสิ น้ำบ่อาบมันก็สิคันตัวหนาวกระดอ ไหนแม่โดนเป็นไปโดนอะไรมาอีกเลยเนี่ย เจ็บขาอีกแล้วนี่นักขึ้นพูดมังทองก็ ตั้งแต่แม่เฮ็ดคลิปกินมานี่ลูกก็อ้วนน้ำเพราะหยังหูบ่พี่น้อง เฮ็ดหยังก่อนก่อนแม่สิกินนี่ก็ต้องลูกกินก่อนเนี่ยแสดงว่าไปกระโดดใส่มาเด้นี่ขาเคล็ดสองข้างเลยนั่นกันเลี้ยจังสิ มันบ่มีหมัดเด้พี่น้องเนี่ยแสดงว่าเจ็บ เจ็บขามันขาน้อยๆบางโตเนี่ยคนน่ะ ขาหลังก็น้อย ทำนั่นเหรอ ทำมาซะ พี่ถุงเงินไม่แกล้งแล้วล่ะถุงเงิน ห้ามแกล้งน้องอีกนะพี่ถุงเงินบอกไม่แกล้งแล้วเจ็บขาอยู่ไม่แกล้งแล้ว หนูเจ็บขาอยู่จ้าเออไป เจ็บซี่ขาแมนอีหลีขันจังสิพี่น้องเจ็บขา ไม่รู้เรื่องเลยพี่ถุงเงินนั่นแหละ ชอบแกล้งหนูเจ็บขาไปเลยเห็นไหมใช่ไหมลูกพี่ถุงเงินชอบแกล้ง ไม่ได้แกล้งเหรอแกล้งไหมแกล้งน้องไหม โอ้ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งแค่อยากเล่นด้วย พี่ถุงเงินอยากเล่นด้วยเฉยๆจ้ะ ไม่น้อยคนช่วยของแม่ <laughs> หน้ามาได้อาบมาเป็นตะปิกายเลยพี่น้องมันเนาะไปแล้วจากคลิปนี้ ก็สิไว้แค่นี้ก่อนนะจ้าบางหนาเน่ามาละ อ่ะ อยากเล่นน้ำน้องน้องกับพ่อส้นน้องนอนอย่างเดียว คลิปนี้ก็สิไว้แค่นี้ก่อนนะจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมน้องๆจ้า